อยู่ มา
พอสาวอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังยังตึงตึงตังระน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังมวย ยิ้มยังหวานสะด้วยตาตัวยังมองตาแป๋ว เอาท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนนา จี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอามาตอนสามสิบ โทรไปกันสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย ขอมาเล่นเชียร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับผม ขอบคุณครับ ท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแถว น่าแจ๋วเสียจนนา จี แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามาเอาเมื่อตอนสามสิบ โทรไปกันสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย เยอะเอวมาครับเอวมา พอทราบอายุควันตาก็น้องเอ้ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุสามสิบสามสิบดูสิยังสวย ยังยังตึงตึงตังระน้องเอ้ยข้าวจังข้าวดังงมวย ยิ้มยังหวานสะด้วยตาตัวยังมองตาแป๋ว ว่าท้อใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนนา จีบแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โทรไปกันสองหยิบสามสิบดูสิยังสวยขอเสียงคนสามสิบหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ ด้านหน้าเวทีได้นะครับร่วมสนุกกันได้นะครับผม เอารอบท้ายแล้วนะครับ โทษใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว น่าแจ๋วเสียจนนา จีแม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ้ยมามาเอามาตอนสามสิบ โทรไปแก้มสองหยิบห้าสิบดูเสียงสวย ขอบคุณครับ
ว้าว entertain ดี
เรียกว่า เรียกว่ายังแจ๋วจริงๆนะคะด้านหน้าเวทีค่ะไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
ยังแจ๋วเสียงก็ไม่แผ่วนะฮะ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด
อ่าที่ออกลีลาท่าทางอยู่ด้านหน้าเวทีเมื่อกี้นี้แสดงว่าสามสิบกันทั้งนั้นเลย
สามสิบกันทั้งนั้นนะฮะไม่มีใครสี่สิบห้าสิบหรอกที่นี่
อ่า ค่ะ